สวัสดีค่ะทุกๆคน เจอกับ khun pink Japan อีกแล้วนะคะ วันนี้ khun pink Japan จะมาทำขนมจีนน้ำยาไก่พริกทอด 20 เม็ดนะคะตั้งชื่อให้ยังไงดีนะขนมจีนพริกทอด แล้วก็พริกป่นอีก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะคุณพิงค์ทานปกติอยู่แล้วค่ะ ก็คืออยากจะให้ทุกๆคนมาทานด้วยกันมากินนำกันนะคะ คุณพิงค์ว่าเผ็ดมันเป็นความปกติของคุณพิงค์นะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กน้อยอยู่ที่บ้านเกิดเราที่ปทุมราชวงศานะคะ ทุกคนก็จะรู้คุณพิงค์ที่กินเผ็ดมาก แต่ก็เป็นเรื่องปกติ แต่คือถ้าจะให้มันเผ็ดมากๆ โดยต้องส่วนตัวก็ต้องจะไม่ทำคอนเทนต์ เพราะว่าจะแบบเผ็ดมากมายก่ายกองแบบเราอาจจะน้ำหูน้ำตาไหลก็ได้ประมาณนั้นค่ะ ลองติดตามดูนะคะ ว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนและจะอร่อยขนาดไหนน้ำยาไก่พริกค่ะ วันนี้มากันค่ะ เอาละค่ะทุกๆคนเราก็ได้ผักนะคะ ก็จะมีสะระแหน่ผักญี่ปุ่น <laughs> อย่าลืมชื่ออีกละ แล้วก็จะมีกะหล่ำปลีถั่วงอก แล้วก็จะมีโตเมียวผักกาดแก้ว แล้วก็สะระแหน่ของเราค่ะ อ่ะมีซูอะไรนี่แหละ หอมมากเลยค่ะ นี่คือขนมจีนที่คุณพิงค์ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อร่อยมากเหนียวนุ่ม เราจะใส่กันเท่าไหร่ดี ใส่หลายปะใส่หมดจะกินหมดไหมแต่ก็เยอะนะ ขนมจีนเยอะแล้วก็อ่ะแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ ทุกๆคนเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันเรามาใส่น้ำยากันค่ะ ดูนะคะน้ำยาของคุณพิงค์ข้นคลักเลยค่ะ น้ำยาไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถ้วยกันนะคะ มาดูกันค่ะ มาค่ะ ราดให้เห็นเห็นเลย น้ำยาไก่ น้ำยาป่านั่นแหละค่ะ น้ำยาป่าใส่กะทิแล้วก็ไก่ คุณพิงค์มันจะมีข้อไก่ด้วยนะคะ นี่ เอากันคักๆเลย กินเบิร์ดบ่นี่ คือตักลายแท้ทานหมดกันไหมคะทุกๆคน คุณพิงค์ไม่ทราบว่าคุณพิงค์จะทานหมดไหมคะ แล้วเราจะมาใส่พริกป่นกันนะคะ หนึ่ง สองแล้วอีกหน่อย อีกหน่อยอ่ะ อีกนิดนึง เอาใส่อีกนะ แต่เราก็จะมี พริกป่นคุณพิงค์นะคะ ก็จะมีที่กันชื้นไว้นะคะ ยังหอมอยู่ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดโต๊ะทานกันค่ะ ไปกินกันนะคะเด้อ มาค่ะ มากันค่ะทุกๆคน นี่คือพริกนะคะ พริกทอดของคุณพิงค์20 เม็ดจริงๆแล้วก็ ตัวใหญ่เอ้งๆเลยนะคะนี่คือเหมือนลาบมากเลยคุณพิงค์ไม่คิดว่าจะเป็นขนมจีนนะเนี่ยมันลาบจริงๆ แต่ก็ขนมจีนค่ะ ผักกับแกล้มเรานะคะ ก็เหมือนเดิมมันจะมีโตเมียวก็จะมี สะระแหน่มีมะเขือญี่ปุ่นนะมีผักกาดแก้วมีผักเหมือนเดิมค่ะ คือมันไม่มีผักไทยมากมายเหมือนบ้านเรานะคะ โอเคค่ะ มาลุยกันลาบหรือขนมจีนคะนี่คะ น่าจะเป็นลาบ โอเคค่ะ มาลุยกันค่ะ สวัสดีอีกรอบนะคะ khun pink Japan ค่ะ วันนี้เราจะมาทานขนมจีนพริกทอดกันนะคะ พริกทอด 20 เม็ดคุณพิงจะทานหมดไหม แล้วก็พริกป่น ตอนแรกจะใส่2ช้อนโต๊ะก็เป็นเยอะแยะจนแบบดู <laughs> ไม่เหมือนขนมจีนมันเหมือนลาบเหมือนลาบไก่ไปเลยค่ะทุกๆคน แล้วก็จะมี ผักนะคะ มาคุณพิงมา ไอ้นี่ก่อน คนดูมา ค่ะ ผักเยอะแยะมากมาย ข้างล่างผักเยอะมากค่ะ โอ้ ไม่ได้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 อย่าไปหล่นใส่พริกเขา จะไม่กรอบพริกจะไม่กรอบ เพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆค่ะ ดูทุกคน ขนมจีนก็เยอะ กินหลายแท้ กินหมดนี่เป็นงูเหลือมเลยด้วยนี่ ทำจอก่อนๆค่ะ ขึ้นมาแซ่บแท้ มากันค่ะทุกคนคนเข้าที่ละ คลุกเคล้าได้ที่ได้ทางแล้วค่ะ มากันค่ะ กินกัน แซ่บขนาดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ พริกทอดใหญ่ๆเอ็งๆอย่างนี้เลยนะคะ บางทีก็ตะเกียบดีกว่า ถ้าเป็นเส้นนะคะทานยากถ้าเป็นไอเนี้ย คุณพิงทำขนมจีนน้ำยาไก่ แต่เป็นของอีสานนะคะ พริกป่นพริกทอดค่ะ ไม่เลย สะระแหน่ใส่นะ มะเขือเนาะ พูดยังไม่จบนะคะ ก็สูตรปกติเหมือนที่ทุกคนเคยทำขนมจีนนะคะ แต่คุณพิง ชอบแบบว่ากะทิใส่ด้วยค่ะคุณพิงก็ เอาอกไก่ที่มันไม่มีมันมาต้มรวมกับพวก ข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรนะคะที่ กระชาย เยอะๆหอม กระเทียมอะไรประมาณนั้นค่ะก็มาโขลกรวมกันพร้อมกับอกไก่แล้วก็ มาโขลก มาทำน้ำยามันก็ฟู แล้วก็ใส่กึ๋นหัวใจ แล้วก็ ตับแล้วก็ข้อเอ็นไก่อะค่ะทุกๆคนหาข้อเอ็นไก่ให้เบิ่งก็น่า มีค่ะข้อเอ็นไก่ค่ะ เขามาทอดกินบานเฮานะคะ แซ่บ มาข้ามสิใหญ่ไปบ่เนี่ย เม็ดน้อยๆ หอม <coughs> ขึ้นเขาข้อแล้วค่ะ สดหน่อยนะคะ ลืมไปเก็บผักแพรวหน้าบ้านค่ะ ผักแพรวภาษาภาคกลางเขาเรียกผักอะไร ผักหยังค่ะ มาต่อกันค่ะ น้องตับ น้องตับกับน้องกึ๋น มีโตเหมียวเข้ามาด้วย พริกค่ะ เป็นเม็ดเลย ยังอีก อะไรที่มีข้างล่างอ้อ ผักญี่ปุ่นที่หอมๆ มิสุบะ กรอบอร่อยมากเลยทุกคน สดน้ำกับกลืนไก่ พอเราได้กัดกับพริกทอดนะคะ อร่อยหอมมากเลย แซ่บขนาด ได้ซีดแล้วค่ะทุกคน มีความสุขถ้าได้ซีดนะคะ วันนี้เกียวโต 12 องศาค่ะ ต้มเหนียวค่ะ พริกค่ะ ซดน้ำหน่อยนะคะ จะมีน้องตับ แซ่บขนาดคำใหญ่ขนาด มาต่อค่ะ มันหอมหน่อย ลืมพริกอีกละ กัดแล้วผงละอองพริกมันเข้าตาค่ะทุกคน สด วันนี้บรรยากาศมืดครึ้มค่ะ อากาศ 12 องศา ก็สบายๆนะคะ ไม่หนาวไม่ร้อนก็คือ ถ้าทุกคนมาเที่ยวก็ต้องมาเที่ยวหน้านี้นะคะ เดือน 10 เดือน 11 น่าเที่ยวค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อน มาต่อกันค่ะ อ้าว ซดด้วย มีหัวใจด้วยนะคะ พริกทอด ผักหอมๆมานี่มานี่ผักหอมๆ ขนาดพริกป่นก็ใส่ไปก็เยอะแล้วนะคะ แต่มันก็ต้องทานกับพริกทอดมันถึงจะอร่อยนะคะทุกๆคน มาต่อกันค่ะ เม็ดเบ้อเร่อเลยนะคะ ได้ มิสุนะมิสุนะ ได้นะคะเนี่ย โอเคโอเค อยากได้กระถินกับ ชะอมกับสตอมากเลยค่ะ เผ็ดตายบ่เอาเรื่อง แซ่บขนาดค่ะ เบิดความสิเว้าแซ่บ มกราวันที่ 1 2 3นะคะ เพื่อนสาวชื่อคุณอ้อ แฟนคุณปื๊ด จะมาเที่ยวหาค่ะ ต้องดูแลเพื่อนหน่อยนะคะกับลูกชาย ที่เกียวโตค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก ครั้งล่าสุดกลับเมืองไทยน่าจะ 5 ปีหรือ 4 ปีที่แล้วค่ะ เพราะเราได้ไปเที่ยวพัทยากันนะคะ ได้ไปทานข้าวกัน ก็ จะได้ดูแลเพื่อนดีใจจังเลย แต่ปื๊ดไม่ได้มาค่ะ มาแต่คุณอ้อ คุณอ้อก็ไม่ทานเผ็ด อาหารไทยคงไม่ได้ทำให้ทานนะคะ คุณอ้อเจ้าแม่เขียงหมูกิ่งเพชรค่ะ เจ๊อ้อค่ะ เจ๊อ้อ เจ๊อ้อกิ่งเพชร ถ้าใครชมคลิปนี้ถ้าไปซื้อหมูเขียงเจ๊อ้อบอกดูคลิปของ khun pink Japan เจ๊อ้อค่ะ เจ๊อ้อกิ่งเพชร เขียงหมูกิ่งเพชรนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วเจ๊อ้อน่าจะลดให้นะคะ คลิป khun pink Japan พิงพูดเล่นนะพูดเล่นนะเพื่อนนะ <laughs> อาจจะจริงก็ได้นะ คุณอ้อเจ๊อ้อใจดีมาก เจ๊อ้อเป็นคนใจดีน่ารักสวยด้วย ตอนนี้คนดูแล ร้านเป็นผู้จัดการก็คือคุณปื๊ดเพื่อนคุณพิงค์นะคะ คุณปื๊ดเพื่อนยาก อร่อยมาก มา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 พริกค่ะพริกพริกพริก คำใหญ่มาก อ๋อแซ่บ แซ่บขนาดค่ะ ค่ะ ทุกๆคน ก็เสร็จ ทานการกินกันเสร็จเรียบร้อย ก็ได้ซีดได้ซาดได้มีความสุขค่ะ คุณพิงชอบแบบ ก็ได้เผ็ดแบบ ตามสไตล์ของคุณพิงนะคะ ก็วันนี้ก็ ทานขนมจีนเนี่ยก็ เนี่ยหมดจริงๆค่ะ ค่ะ พริกทอดก็อร่อยหอมหอมทอดเสร็จก็เอามาทานกับกินกับขนมจีนเลยค่ะทุกๆคน โอเคนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ชมคุณพิงค์จนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามและดูคลิปให้คุณพิงค์จบด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันค่ะ กดหน่อยนะคะ กดให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ